สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้ารถบ้านสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ สวยสภาพดีเลยครับคันนี้ Ford Laser ครับ หนึ่งจุดแปด TIERRA ครับ ปี ศูนย์สอง นะครับ รถมือเดียวป้ายแดง เดิมๆโรงงานเลยครับ บอดี้ดี ไม่เคยชนครับ เดิมบางโรงงานเลยทีเดียว สีสันเงาฉ่ำทั้งคัน แม็กสวยยางดอกหนา กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน แผงสวิตช์ตัดลายไม้ด้วยนะครับ สวยหรู วี ไอ พี ครับ ระบบเบรกเป็น เอ บี เอส มี Airbag ให้ด้วยครับ ระบบความปลอดภัยครบถ้วน แผงคอนโซลสวยงาม ไม่แตกหัก ไม่ชำรุด หน้าปัดเรือนไมล์ต่างๆ ไฟต่างๆ ใช้ได้ครบ เกียร์ออโต้ กระจกไฟฟ้า สมบูรณ์ครบ พร้อมใช้ทุกอย่างนะครับ รถสภาพดีมาก เบาะหนังแท้นะครับ คันนี้ มี Airbag ด้วยนะครับ ระบบความปลอดภัยครบถ้วนเลยทีเดียว วิทยุ Cd mp สาม มีครบ พร้อมกุญแจรีโมท ใช้น้ำมันล้วนๆครับ ไม่เคยแก๊ส เครื่องสดๆนะครับ มีม่านหลังให้ด้วย พร้อมไปใช้ต่อได้เลย เดินทางไกลได้สบาย กับราคามอไซค์ครับ สี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเอง สุดคุ้มครับ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อกับเจ้าของได้โดยตรง ตามเบอร์โทรในคลิปได้เลย นัดดูรถ นัดทดลองขับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม สามารถสายตรงถึงผู้ขายได้ตรงได้เลยนะครับ รถสภาพดีเดิมๆโรงงาน ราคาสุดคุ้ม มือเดียวป้ายแดงเลยนะครับ เจ้าของดูแลอย่างดี สมบูรณ์ครบ พร้อมใช้ครับ สะอาดทั้งภายในภายนอก เบาะหนังนะครับ เบาะหนังแท้ด้วยครับคันนี้ แผงประตูไม่แตกหักไม่ชำรุด มีแอร์แบ็กให้ด้วยครับ ขี่สบายใจหายห่วงครับ ปลอดภัย ไฟหน้ากระจกหน้าใสๆครับ พร้อมใช้ครับ โดยรวมแล้วพร้อมใช้ สนใจก็สามารถติดต่อถึงเจ้าของได้ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ คันนี้คุ้มๆ สวัสดีครับ